สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆมาชมวิธีการ วางตำแหน่งลูกสูบของ รถจักรยานยนต์ สองจังหวะ กันบ้างนะครับ ก็สืบเนื่องจากว่ามีคำถามคำถามหนึ่งถามกันมาว่า ลูกสูบของ Yamaha Tiara วางตำแหน่งอย่างไร สำหรับ Yamaha Tiara ก็เป็นรถสองจังหวะเช่นกันครับ หลักการวางตำแหน่งลูกสูบของรถจักรยานยนต์สองจังหวะเนี่ย หรือจะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ เครื่องตัดหญ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยหลักการวางตำแหน่งลูกสูบนี่จะจะใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดนะฮะ มีข้อสังเกตไม่ยาก เราไม่จำเป็นจะต้องไป มองที่ลูกศรก็ได้ครับมองที่ลูกศรก็อาจจะทำให้เรางง วิธีสังเกตง่ายๆเลยเนี่ย ให้เราถอดก่อนที่เราจะประกอบลูกสูบเอ้ยก่อนที่เราจะประกอบแหวนเข้ากับลูกสูบเนี่ย เรามาหมุนดู รอบๆร่องแหวน สังเกตดีๆนะครับสังเกตดีรถสองจังหวะเนี่ยมันเขาจะมีเขาจะปักหมุดไว้ ที่ร่องแหวนนะครับ ร่องแหวนจะมีร่องบนกับร่องล่าง มันจะมีการปักหมุดไว้ทั้งทั้งทั้งด้านบนและด้านล่าง สังเกตดีๆนะสังเกตดีๆสังเกตดีก็จะเห็น ความหมายของการปักหมุดนี่ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อว่า เขาไม่อยากให้แหวนเนี่ย มันวิ่งรอบ ตัวเองระหว่างที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เขาเขาจะล็อกให้แหวน อยู่ตายตัวอยู่ที่เดิมตลอดเวลา หากขืนว่าปล่อยให้แหวนมันมันวิ่งไปวิ่งมาได้โดยที่ไม่มีการล็อกนะครับ แหวนเนี่ย มันจะวิ่งไปขัดกันกับ port ไอ ดี port ไอเสีย หากแหวนหากแหวนเรามันหมุนเล่นตัวได้ครับมันจะไปขัดขัดกันกับ port ทีนี้พอมันไปขัดกันกับ port เนี่ยมันจะทำให้ แหวนเนี่ยมันไปกัดกิน ผนังเสื้อสูบ เพราะว่า port port ไอดี port ไอเสียของรถจักรยานยนต์ สองจังหวะเนี่ยมันจะมีหลายจุดมากมากครับมีทั้งจุดเล็กจุดน้อย ไปลองสังเกตดูในเสื้อสูบภายในภายในกระบอกสูบเนี่ยมันจะมีรู ที่อยู่ในผนังกระบอกสูบสังเกตดูครับมันจะมีรูเล็กรูน้อยเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเราปล่อยให้แหวนมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย แหวนมันจะไปขัดกันขัดกันกับรู port ทีนี้มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับผนังกระบอกสูบ จึง มีการ ปักหมุด ล็อกแหวนไว้ไม่ให้มันวิ่งไปวิ่งมานะฮะวัตถุประสงค์ก็มีประมาณนี้ ส่วน การวางตำแหน่งลูกสูบของรถจักรยานยนต์สองจังหวะทุกรุ่น หรือว่าเครื่องยนต์ทางการเกษตร เครื่องตัดหญ้าเนี่ยวิธีสังเกตง่ายๆนะฮะ บริเวณที่เขาปักปักหมุดไว้เนี่ย สังเกตดีๆ จุดที่มีการปักหมุดเนี่ย ให้เราเข้าให้เราเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันเลยว่ามันจะอยู่ด้าน ด้านบน เวลาเราเวลาเราประกอบลูกสูบเข้ากับก้านสูบเนี่ย ด้านที่มีการปักหมุดให้อยู่ด้านบนเสมอ ห้ามพลิกลงข้างล่างแบบนี้นะครับ ถ้าหากเราพลิกลงข้างล่างแบบนี้ เจ้าตัว ปากของแหวนเราเนี่ยมันจะไปเสียสีกันกับพอร์ตไอเสีย รถก็สตาร์ทติดได้ครับใช้ได้ประมาณสักอย่างมากก็หนึ่งอาทิตย์รถจะเกิดอาการปัญหาที่ว่า สตาร์ทติดยาก บางคันก็ไม่ติดเลย เนื่องจากว่าเจ้าตัว แหวนลูกสูบเนี่ยมันไป เบียดเสียดสีกับกันกับพอร์ตไอเสีย ทีนี้มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับกับแหวนลูกสูบแล้วก็ผนังเสื้อสูบทำให้กำลังอัดรั่ว หากว่ามีโอกาสได้ประกอบเครื่องยนต์ ของรถจักรยานยนต์สองจังหวะเนี่ย จำมาเลยนะฮะ ลูกสูบด้านที่มีการปักหมุดไว้เนี่ยให้อยู่ด้านบนเสมอ